ครับ อันนี้ก็แยกหนองเต่านะ เป็นแยกหนองเต่าที่จะเข้าตัวสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์ มาสุรินทร์เขาบอกว่า มาเมืองสุรินทร์ก็ต้องมาดูช้างใช่ไหม แต่ว่าผู้รายงานจะเจอช้างไหมเนี่ย เวลานี้จะมีช้างให้ดูไหมล่ะ โอ้ โอ้ นานๆเพิ่งจะเห็นป้ายมิตรแท้ที่สุรินทร์ อืม เด่นเด่นมาก โอ้ หลวงพ่อโตสาธุหลวงพ่อองค์ใหญ่มาก โกบอ ห้างโกบอที่สุรินทร์ก็ถือว่าใหญ่นะ แถวที่ผู้รายงานอยู่ศาลายาก็มีโกบอ วัดบูรพาจารย์ วิโซ บ้านรินรดา โกบออยู่ซ้ายมือ ห้างโกบอก็ถือว่าเป็นห้างใหญ่อยู่นะ เออ วัสดุครบวงจร นพเก้าโฮมโปร อันนี้ยังไม่ได้เข้าตัวจังหวัดนะ เขาบอกว่าอีกห้ากิโลเข้า ผ่านแยกหนองเต่ามา เขตชุมชนลดความเร็ว การแสดงตำนานคนเลี้ยงช้างจังหวัดสุรินทร์มาแล้ว เห็นไหม คนเลี้ยงช้างจังหวัดสุรินทร์ อันนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานวิทยาเขตสุรินทร์อยู่ขวามือนะครับ ขวามือ อันนี้น่าจะเป็นราชภัฏสุรินทร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เนี่ย ใช่จริงๆ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ว่าแล้ว ขวามือเนี่ยฮะ มหาวิทยาลัย ราชภัฏสุรินทร์ ที่จริง มหาวิทยาลัยราชภัฏนี่ผู้รายงานก็จบนะ จบที่บ้านสมเด็จเจ้าพระยา เมื่อก่อนเป็นราชภัฏ ตอนนี้เขาเลื่อนวิทยาฐานะเป็นมหาวิทยาลัยแล้ว จบเมื่อปี สี่สิบ สามเก้า สี่สิบ นะ พอจบมาปุ๊บก็มาทำงาน สี่สิบ ก็ฟองสบู่แตกพอดีเลย โอ้ ดอกโคนสวยมากเลยครับ ฝั่งโน้น ฝั่งตรงข้ามอ่ะ อยู่ในสวนประเพณี ขึ้นเขาอะไรก็ เข้าเขตจังหวัดสุรินทร์แล้ว ตัวอำเภอเมืองสุรินทร์โรงเรียนหนองโพสุรวิทยาคมสุรวิทยาคมไม่ใช่สุรินทร์สุรวิทยา ช่วงนี้เขาปิดเทอมอะเนาะ ก็ดูมาผู้รายงานมาช่วงนี้ก็ไม่นี่รถไม่ติดสบายอันนี้เป็น มณฑลทหารบกที่ยี่สิบห้า สำนักงานขนส่งสุรินทร์ก็อยู่ขวามือ อันนี้คือผ่านในตัวเมืองนะฮะผู้รายงานจะพาเข้ามาในตัวเมือง ผ่านเข้าในตัวเมือง โอ้ก็มีพรบมีอันนี้ด้วยเด้อ ในตัวจังหวัดสุรินทร์นะครับเนี่ย เดี๋ยวผู้รายงานก็จะดูว่ามันไปทางไหนนะ อืม ในตัวจังหวัดเขาก็ยังอันนี้อยู่นะ ครับ ไปสำโรงทาบ ไปยังไง เออตรงนี้มาผ่านในส่วนของเทศบาลสถานี เดี๋ยวนะสถานีสถานีบขส ผู้รายงานเขาจะมาผ่านที่ตรงนี้แหละ อืม มันติดอะไรกันเนี่ย ตัวในตัวจังหวัด ครับ พาเข้ามาในตัวจังหวัด นี่นี่ลอยกระทง นี่เป็นโครงการอันนี้เขา สำโรงทาบ นี่ต้นดอกคูณก็สวยมากครับ ทาง อำเภอสำโรงทาบ ตรงไหนนะเดี๋ยวนะ มันผ่านในตัวจังหวัดนี่นะแต่ว่าไปยังไง ตอนนี้อยู่ในตัวจังหวัดสุรินทร์นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นศาลากลาง ครับ บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ดศรีสะเกษไปทางสำโรงทาบ ไปอำเภอสำโรงทาบไปเส้นทางไหน ไปทางไหน อันนี้ศาลแขวงจังหวัดสุรินทร์ ศาลแขวงสุรินทร์ อำเภอสำโรงทาบ สำโรงทาบ เดี๋ยวนะผู้รายงานจะออกตรงไหนวะนี่นะ จะออกตรงไหนได้เดี๋ยวนะ ตรงนี้หรือเปล่าวะ ในตัวจังหวัดนี่หรือเปล่าเดี๋ยวเข้าในปั๊มก่อน ออกไปตรงไหนวะเดี๋ยว ถามพี่เขาก่อน ไอ้พี่ถามทางหน่อยดิพี่จะไปอำเภอสำโรงทาบออกตรงไหนอะ
สำโรงเก้าพี่
ใช่พอดีเข้ามาหลง
เอ่อ เนี่ยพี่ตรงไปแล้วก็ ออกนี่เลยพี่ตรงแยกเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงยาวเลยครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ตรงยาวไปเลยแล้วมันจะมีไฟแดงอันสุดท้ายก็คือ
อ่า
มันจะเป็นสามแยกของพี่เลี้ยวซ้าย
ครับ
แล้วก็ตรงยาวอย่างเดียว
อ๋อเดี๋ยวนะ
ตรงยาวไปปุ๊บเจอโรบินสันสี่แยก
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่พี่แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
แล้วก็ตรงยาวไปเลยแล้ว
ไฟแดงข้างหน้านี่ใช่ไหม
ไม่ไม่พี่ตรงไปเลยมันจะมีอ่าสองไฟแดง
สองไฟแดงใช่ไหม
ไฟแดงที่สามเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงยาวไปตลอดเลยพี่
ไฟแดงที่สาม
ก็เจอโรบินสันนะ
อ๋อ โอเคโอเคขอบคุณมากครับดีครับ
แล้วก็ตรงอย่างเดียว
พอดีจะไปสำโรงทาบเนี่ยไปทางแถวราศีอ่ะมันไปได้ใช่ไหมทางนู้นอ่ะ
ได้ได้พี่
โอเคครับขอบคุณไฟแดงที่สามเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
ได้พี่
โอเคครับ
ก็คือมันจะ ถ้ามันเลี้ยวซ้ายแต่ถ้าตรงมันจะออกไปทางอื่นแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายมันจะไปทางที่หอสำโรงทาบ
โอเคก็คือไฟแดงที่สามนะ
ใช่พี่
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไฟแดงที่สาม เข้ามาผิด